เลขธูปพร้อมแล้วตัวแรกมาก่อนนะคะตัวแรกมาก่อนได้ไหมคะอาจารย์ ตัวแรกมาพี่ๆพร้อมนะพร้อมแล้วไปเลยค่ะ งวดนี้รวยจ้า
ไปตัวแรก
ไปแล้วนะมาแล้วนะ มาแล้วมาแล้วนะคะ เลขธูปอาจารย์เคเป็นเลขธูปเพจที่ปังมากนะคะปังมาก เพราะว่าเพจจริงมี5เพจก๊อปเป็นร้อยอะที่รัก <laughs> ธูปปังไหมล่ะที่รักนะคะเลขธูปพ่อปู่ศรีสุโธนี่เข้ามาตลอดเลยนะคะเราบูชาพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมานะคะที่คำชะโนดเนาะอาจารย์เคจะมีแบ่งเงินทำบุญอ๋อวันนี้เดี๋ยวจะต้องแบ่งเงินทำบุญอีก 2,000 บาทเดี๋ยวบวกไว้เลยค่ะอาจารย์ เดี๋ยวจะลืมนะคะ
ยังไม่ได้แชร์เลยนะครับ
ฝากแชร์ให้หน่อยนะที่รักนะฝากแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะที่รักค่ะ
ใครยังไม่ได้แชร์ก่อนนะครับเดี๋ยว F ไม่ติดนะ
เดี๋ยว F สินค้าไม่ติดนะใครอยากได้เลขธูปใครอยากลองดูเลขธูปของอาจารย์ชัดอาจารย์เคดูสักงวดนะฮะเขาเขียนเลขอะไรไปให้ชุด2ตัวเด่นมันหน้าตาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะได้ F กันให้เพลินเลยทีเดียวนะคะพี่จ๋านะคะ งวดนี้รวยจ้ะงวดนี้รวยนะคะ
งวดนี้รวย
นะคะ นี่คือคลิปจากเพจจริงนะคะที่รักขานะคะใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เคนะเดี๋ยวตอนที่ใกล้จะปล่อยเลขใครก่อนที่ก็ใกล้จะปล่อยธูปนะคะเลขธูปของแท้ แถมไปให้ในกล่องสินค้าอาจารย์เคจะขึ้น LINE แอดให้พี่ๆกดมาจะได้รู้แน่ชัดว่าตัวเองอยู่ในเพจ จริงนะคะพี่รักที่รักนะ อุ้ยพี่เล็กศรีสุนทรอาจารย์แค่จำได้เลยกราบขอบพระคุณพี่เล็กศรีสุนทรงามๆค่ะแชร์ไปทั้งหมด26 กลุ่มแล้วนะคะสาธุ
สาธุ
นะพี่จ๋านะคะสาธุต้องบอกก่อนว่า ลมเขาสงบนะคะ หัวธูปเขาจะ ขึ้นเหมือนเลขจะลงต่ำนะอาจารย์เนี่ยใช่ไหมคะดูท่าแล้วนะคะ
หรือยังไง
เมื่องวดที่แล้วเขาเป็นตัวกลับ ทั้งชั้นบนชั้นล่างเลยนะเข้าชั้นบนชั้นล่างแต่เป็นตัวกลับเดี๋ยวงวดนี้เรามาลุ้นกันค่ะที่ละทุกใครกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เคขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันนะคะขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันเดี๋ยววันนี้บอกเลขเด่นให้พี่ๆด้วยนะคะเน้นเด่นให้เผื่อพี่ๆจะได้เก็บไว้พิจารณาว่าเอ๊ะ นะมันเป็นจังไดเนาะนะคะนะพี่จ๋านะ เลขแรก เห็นแล้วเห็นแล้วอาจารย์หนูเห็นแล้วอาจารย์เห็นปะคะ เห็นปะคะอาจารย์ <laughs> นี่เชียร์หวยหรือเชียร์มวยคะเนี่ย <laughs> สวัสดีคุณกนกวันสวัสดีคุณสิริพรสวัสดีคุณทำวันนี้ ทำดีที่สุดแล้วนะคะสวัสดีเจ๊จอยจ้า สวัสดีคุณพินจ้านะคะ
มา
เฮ้ยยังไงยังไงยังไงอะไรขยับยุกยิกยังไง อะไรมานะ ที่รักนะคะ นะอะไรมานะ ที่รักเห็นไหมคะ
โอ้ยกำลังไหลไหลไหลแล้วเลย
เลขธูปสุดปังมาแล้วจ้า งวดนี้รวยจะงวดนี้รวย งวดนี้โคตรรวยจ้า คลิปวิดีโอครั้งนี้นะคะ อาจจะสีไม่แจ่มเท่าที่ควรเพราะว่า เราจุดนอกสถานที่เนาะอาจารย์เนาะ
ถ่ายตอนกลางคืนด้วย
เราถ่ายตอนกลางคืนด้วยนะ
แสงน้อย
อันนี้เราไม่ได้จุดในบ้านนี้เราไปจุดตอนที่ทำพิธีเสริมสิริมงคลให้พี่ๆปีใหม่นะฮะนะงวดนี้รวยจะงวดนี้รวย5สุดปังคุณพี่ท่านไหนที่สะดวกพิมพ์รบกวนพิมพ์ให้หน่อยนะจ๊ะบอก
โอ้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 
ตัวที่สองเขาก็ห่างเหมือนกันนะจ๊ะนะเขาก็ห่างจากเพื่อนเหมือนกันนะ
อ่ะ ก็ห่างอยู่นะ
ตัวแรกก็ลงล่างแล้วนะ
โอ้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 
หัวทูบลงล่างมากเลยงวดเนี้ยเลขลงล่างมากๆเลยนะ
มา อาจารย์มาให้ทายกันไหม อาจารย์ทาย
อ้าวอ้าวอ้าวสำหรับหนูพี่ทายกันไหม ตัวที่สองจะเห็นลำไหลเลื่อๆเนี่ย เลขอะไร ดูซิ จะทายถูกหรือเปล่านะคะ จะเป็น3เป็น2เป็น9หรือเป็น8ค่ะที่รักค่ะ งวดนี้รวยจะงวดนี้รวย วู้นะคะใครเข้ามานะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะที่รักค่ะ นะเพจจริงจะเก็บไว้เฉพาะตอนจะให้ดูเฉพาะตอนช่วงไลฟ์สดค่ะสวัสดีพี่เหรียญค่ะนะ สวัสดีคุณโปโป้จ้ะพี่จ๋าสวัสดีคุณ ปูจ้ะสวัสดีคุณธนัญญาจ้ะสวัสดีคุณนพพรจ้ะสวัสดีคุณนนนานนท์จ้ะสวัสดีคุณไก่จ้า สวัสดีคุณวันเพ็ญจ้ะพี่จ๋า อุ้ยเลขนี้ก็สวยนะจาน สวยทั้งเลข5สวยทั้งเลขข้างล่างเลย
สวยมาก คนให้ก็สวย
นั่นน่ะ พี่จ๋าพิมพ์ให้หน่อยนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนไม่แคปรูปหน้าจอไม่เป็นนะคะและไม่แน่ใจว่าตัวเลขอะไรเดี๋ยวดูพี่ๆเขาพิมพ์ให้นะคะนะเดี๋ยวดูพี่ๆเขาพิมพ์ให้นะที่รักนะคะ เอาแล้วเอาแล้วนะพี่จ๋านะ <laughs> งวดนี้รวยจะงวดนี้รวย โรตีรอเรือเลข1ค่ะอร่อยมากค่ะนะคะส่วนใครที่อยากได้ รุ่นที่อยู่หลังกระถางธูปนะคะรุ่นแรกต้องทักในข้อความแชทเท่านั้นนะคะรุ่น2ที่เป็นบ่วงนะคะบาทหมายถึงกินไม่ไหวใช้ไม่หมดรหัสจอจานเลข8ค่ะ399 บาทค่ะแถมเลขธูปให้เหมือนกันส่วนใครที่อยากได้ธูปอย่างเดียวเลยเนี่ยรหัสทอทง9ธูปที่อยากไปจุดเองนะคะ นะเลขอะไรนะ เลขอะไรนะ นะที่รักนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเลขไขว้ให้ค่ะที่รักขา นะให้ขึ้นเลขไขว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ พี่ๆจะได้มีโอกาสไปหาซื้อลอตเตอรี่พรุ่งนี้เลขธูปแท่งที่2นะคะ4มา4มานะคะ4มาจะที่รักขา ที่เราไขว้ให้ในส่วนตัวนะพี่ๆจะไปกลับก็ได้นะคะ58 54แล้วก็84ค่ะที่รัก ส่วนบางคนอาจารย์หนูอยากได้ธูปไปจุดเองอะ อยากได้ธูปไปจุดเองอะ บางคนบอกอยากได้ธูปไปจุดเองรหัสทอทง99ค่ะทอทง99เลขธูปไปจุดเองได้เลยค่ะนะคะ ธูปไปจุดเองนะใครอยากได้ธูปไปจุดเองทอทงเลข9ทอทง99ค่ะทอทง99นะคะและก็ใครบอกว่าอาจารย์หนูอยากได้แหวนที่นิ้วนางอาจารย์เหลือเกินแหวนพญานาคสวยสวยพญานาคไหมทองไหมทองหมายถึงว่าเป็น หินแท้นะเป็นหินไหมแท้ไหมถ้าหลังจากไลฟ์แล้วจะเหลือเฉพาะตอนส่วนหลังครึ่งหลังที่อาจารย์ชัดสวดมนต์เท่านั้น นะจะไม่มีครึ่งหน้าที่มีเลขธูปเลขธูปจะไม่ปรากฏอยู่ในไลฟ์สดหลังจากบันทึกแล้ว
พูดไปแล้วนะ
นะคะนะพี่จ๋านะคะ
นะ เลขธูปนะครับเลขธูปคือ584เลขธูปคือ584ขึ้นรูปไม่ได้ตอนนี้นะครับขึ้นรูปไม่ได้เพราะเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะต้องนะครับตัดบางส่วนของคลิปนี้ออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะโชว์ไว้สำหรับคลิปตอนช่วงสวดมนต์นะครับตอนท้ายนี้ก็เลยขึ้นเลขธูปไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวขอพูดให้ฟังว่าเลขธูปเลขอะไรนะครับ584นะครับนะเลขธูปแท่งแรกของวันนี้คือ584นะครับนะใครมาตอนท้ายที่ไม่ทันได้เห็นเลขธูปนะครับตอนต้นนะ584นะครับนะใครที่เพิ่งเข้ามาพิมพ์ไว้ก็ได้584ร้องเพลงใหม่คะอาจารย์อ่ะเรียกร้องก็ต้องรอ